นะครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทั้งในและต่างประเทศทั่วทิศทั่วไทยนะครับนะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมกับช่อง NONPOR CHANNEL นะครับ อ่ะเมนูเนื้อครับเป็นเนื้อหมูนะครับมื้อนี้ครับบ่แม่นเนื้องัวเด้อพี่น้องเด้อเป็นสิเป็น สันคอหมูสำหรับย่างนะครับนี่ซื้ออยู่ห้างนะครับเขาสไลด์มาครับ นี่บางๆนะครับ ตรงใดนาก็ปาดออกจักหน่อยเด้อ อันนี้จัดมากอะ เบิดนี้ก็ จักโลเกือบสองโลกว่าครับ นี่ครับ อ่ามื้อนี้สิมาเฮ็ดหมูม้วนๆนะ ม้วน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 จังซี่เออ แต่สิเฮ็ดสูตรใดก็ไม้ไผ่ที่เห็นว่างหันนะครับคอยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาทีนี้เฮามาหมักกันก่อนนะครับเนาะใส่หยังแหน่มาเบิ่งกันครับสูตร NONPOR CHANNEL นี่เฮ็ดง่ายๆครับกินง่ายๆ อ่า อ่าครับเริ่มแรกนะครับพริกไทยครับพริกไทยผมสิใส่เป็นมิกพริกไทย พริกไทยเม็ดนะครับมีทั้งขาวและดำนะครับใส่แล้วแล้วแต่สะดวกสิใส่จังใดก็ใส่ไปนะค่อยๆตำไป อ่าเริ่มแรกแล้วเราก็สิใส่รากผักชีจีนนะครับนี่ครับ สามสี่ ราก อ่าต่อมากระเทียมครับประมาณจักยี่สิบกลีบนะครับ ใส่ไว้เลยนะบ่ต้องปอกเปลือกหรอกแต่ว่าก็ต้องล้างนะครับบ่ปอกเปลือก ก็ล้างแหน่จักหน่อยอ่า เอาละครับแรกแล้วครับที่นี่ก็มาปรุงรสกันนะครับเนาะ เอาละครับเราตำเครื่องตำเครื่องเทศเรียบร้อยนะเอาใส่เลยครับ นี่โอ้โห หอมขนาดเลยครับ โอ้ สูตรเด็ด เผ็ดแน่นอนครับนี่ครับอ่ะเติมน้ำน้ำลงไปจักหน่อยนะครับน้ำปลาประมาณ ประมาณสำนั้นละเอา นี่ก็เกลือนะครับ เกลือ ใหญ่ๆออกจักหน่อย อ่า อันนี้ผงนัวครับ กับ รสดีนะครับนี่ อย่างละครึ่งอย่างละช้อนโต๊ะ ดำเข้าไปให้มัน สัมผัสถึงอรรถรสของการ นัวนะครับเนาะอันนี้น้ำตาลจักหน่อยครับ ประมาณช้อนโต๊ะแล้วครับอย่างละช้อนนะนี่ ซอสฝาเขียวครับ ขาดบ่ได้ครับยังเอ่ยซอสหอยนะครับซอสหอยนางรม ตายังก็ใส่ลงไปนี่ นี่แหละมัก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  อัตราส่วนผสมแล้วแต่มักนะครับนะมักนัวหลายก็ใส่หลายมัก บ่นัวก็โอ้จักสิว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะบ่นัวก็สิบ่ต้องกินนะติ <laughs> นี่ละสูตรผมก็เอาง่ายๆสิละพี่น้อง ย่องจ้ะ ย่อง นี่สิเป็นจั่งซี้ครับ นะ โอเคมาก่อนก่อน แล้วค่อยมายัดใส่ไม้ที่เราเตรียมมาไว้นะครับ เอาละครับแล้วทีนี้เราก็มาม้วนหมูกันเลยนะครับที่หมักไว้จักสามสิบนาทีแล้วนะนี่ หมูม้วนม้วนหมู สีสไตล์ใดเนาะบัดนี้เนาะ ผมสิม้วนเป็นอันเป็นจั่งซี้ดีกว่า นะ อันนี้เอาก่อน ผมจะใส่เสียกเป็นเสียกจากธรรมชาตินะครับเป็น เชือกกล้วยนะครับกล้วยกล้วย ของกล้วยกล้วยนะครับของธรรมชาติ มัดลงไปเลยนะครับมัดลงไปนะครับ ก็ต้องมัดแน่นปานใด นะ เอาพอหลมๆจังหน่อยเพราะว่าเขาสิมีลักกระทู้เอาไปเสียบอยู่นะจ๊ะ <laughs> หยังน้อลักกระทู้เจ้าสิว่าดิ นี่ จังซี่ จักสองเส้นนะ นะอาจสิช้าจักหน่อยหนึงเด้อครับเด้อคลิปนี้ก็บ่ว่ากันเนาะเฮ็ดไปก็เว้ากันไปจักหน่อยครับสไตล์ผมละจั่งซี้ล่ะ นี่ อ่าได้แล้วนะครับหนึ่งอันนะครับนะ เอาละครับ ม้วนเสร็จแล้วนะครับม้วน ม้วนสิ้นไผสิ้นมันเลย <laughs> มันหนามันต่อยากนะ อ่ะที่นี่ครับนี่คือ ไม้ที่เราไม้ไผ่นะครับที่ตัดมาแล้วก็เอาไปทำการประดิษฐ์ <laughs> เอาตะปูล่มยิงนะครับปืนล่มยิงเข้าไปนะครับเนาะอ่ะแล้วแต่วิธีใดพี่น้องเฮ็ด อันนี้ก็มาให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะพี่น้อง นี่ครับอันนี้คือเดือยมันนะครับเนาะนี่ วีบวีบวีบนี่นี่ อ่ะรอลื่นกันก่อนคือจะได้เสียบง่ายๆครับ อ่ะเอาตัวล่างนี่ครับใส่ก่อนเลย นะเสียบจังซี่เด้อพี่น้องหาหูดีๆยัดเข้าไปเลย ยัดเอ้ยโอ้โห มันสิฟิตจักหน่อยแล้วพดขนาดมัดบ่แน่นเด้นี่ นี่ครับเข้าไปแล้วครับนี่เป็นจังซี่นะ เอาละพี่น้องเอ้ยนี่เบิดบ่ล่ะเบิดเนี่ย อือ เอาได้ดี เอาซ้ำๆกันเนี่ยเอา เอา ปีบเดียวครับอบอีกจักปีบหนึ่งเนี่ย อือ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 โอ้โห อ่าโอเคครับได้แล้ว นี่ อ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งมุมกว้างๆกันจักหน่อยครับ อ่านี่ก็มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ <laughs> ตั้งโคโลงสิเลยนะครับนะ อ่า เอาละครับก่อไฟนะครับไฟอ่อนๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอา นี่นะ อ่าเป็นจังไดนอ มันสิคือบ่พี่น้องเอ้ย ว่ามันซะเนาะข่อยว่าเดี๋ยวต้องหาลายดีๆนะครับนี่ อ่ะบ่เป็นหยังดอกสี่ขา นะเฮ็ดมาอย่างดีครับโอ้ยใส่น้ำจักหน่อยนะครับนี่น้ำน้ำเปล่า จานเป็นจานกระเบื้องนะครับ ปี๊บก็ทำความสะอาดในเด้อพี่น้องนี่ทำความสะอาดได้ส่ำนี้ละ อันนี้หลายไฟแล้วครับนะ อ่าเดี๋ยวงุ้มมาเลยครับนี่ โอเค ปิดเสมอนะครับเนาะ พอดีเลยครับโอ้ยมันว่ากามากได้หลุด อื้อเปิดเบิ่งไหม <laughs> เอาละเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะนี่เป็นยังไง อ่าครับนี่ผ่านไปประมาณเกือบสิบนาทีครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งก่อนๆนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยข้างใน มันก็จะร้อนนะครับ โอ้น้ำเดือดนะครับเนาะ น้ำในนี่เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บปักนะ อ่านี่เปิดเบิ่งอีกรอบสองนะครับอ่ะงานเข่าแล้วครับผม <laughs> พอดีน้ำมันแห้งครับเนาะ ไฟแบบโอ้โห นะว่าเป็นหยังเราเปลี่ยนจานสแตนเลสนะครับนะใส่น้ำแก้ไขครับขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง ผิดพลาดทางเทคนิค อ่าใส่ลงไปเลย เงี้ย นี่ ปี๊บคุมคือเก่าอ่า แตกมันสิแตกอีกว่าแตกมันหูไปบ่นี่ น่า ไฟอ่อนๆนะครับเพราะว่าหมูเฮามันหนา เอาละครับที่นี่ผ่านไปโดนเติมแล้วครับเนาะผ่านเบิดหลายครับนะครับเนาะ อ่ามาเบิ่งกันเลยครับเป็นจังไดนะ ว้าฮ้อน เออ เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บยังคักเลยครับ อ่านะครับนี่ คือที่เฮา อบมาตั้งโดนแล้ว <laughs> เออเอาที่นี่ไปหั่นเบิ่งครับสุกบ่ข้างในนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้ห้อยผม กรีดเบิ่งแล้วนะครับนี่โอเคบ่มีแดงบ่มีหยังแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกรอบนึงครับผมมันสิสุกบ่ข้างในนะครับเนาะ อ่าโอ้ฮ้อนครับ อือฮึ นอนลงสิก่อนเนาะ โอ้โหสุดๆ โอ้หอมขนาดเลยครับนี่ ไม่ ว่าซ้ำปลัดขีกโลด นี่ครับ อันนี้ข้างนอกนะครับนี่มันก็แดงๆเพราะว่าเฮาหมัก เนาะ อ่าออกสินะ อืม นี่ครับ โอ้ยแนวมาเห็นลืม อ่ะลืมสังเกต อืมแมวก็ได้กินก็มาแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟครับ เดี๋ยวสิปาดให้เบิ่งให้เบิดเลยนะครับเนาะสุกบ่บ่สุกจั่งใด ครับ นุ่มๆครับ ตอนหั่นก็รู้สึกเลยว่านุ่ม นะครับเนาะ นี่เป็นจั่งใดครับ อ่าก่อนที่ไปซิมครับมาเบิ่งกันจะๆอีกสักรอบนะครับเนาะนี่อ่าเบิ่งใกล้ๆครับ ว่าสิสุกบ่สุกนี่สุกอีหลีเด้อครับเด้อบ่ได้ตั๋วอ่า มันเป็นมันหมูหลายนะครับเนาะนี่ หอมๆกันเลยครับแจ่วส้มๆนะครับบักขามเปียกคนเรียบร้อยครับบ่ต้องเสียเวลาอ่าเฮ็ดกันง่ายๆนะครับก็ใส่บักขามเปียกซื่อๆนี่แหละ <laughs> โอเคครับ มาแล้วครับมาซิมกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ากระติบข้าวปิดบ่สนิท อืม เดี๋ยว ทามือจักหน่อยก่อน อืมแจ่วนุ่มๆอืมหอม อ้าวปลดล็อกก่อนปลดล็อก นี่ นะครับ สีกินง่ายๆจังซี่เลยนะเพราะว่ามันเปื่อยมัน ข้อหมูนะง่าย อืม โอ้ยยุง อืม อืม มาเด้อครับเด้อ ลองมาเฮ็ดเบิ่งครับเด้อ ผมก็หัวแต่ประดิษฐ์ขึ้นมานี่แหละ อื้อหือ โอ้ ที่แรกก็สิใส่มีด บ่ต้องใส่เลย โมมเลยครับ อืม นุ่ม ทานเบิดเกือบกระสอบ <laughs> เคยเห็นแต่เขาเอาไก่เฮ็ดเนาะครับเนาะ เป็นโตแล้วก็เอาขวดเบียร์วางแล้วก็ ไก่เสียบ ทีนี้ก็ลองเฮ็ดแบบใหม่เบิ่งเนาะ อืม อือฮึ เอา แซ่บ อยู่ตอนเนาะ เนี่ย สีกกันง่ายๆเลย สีกออกแบบโอ้ยเปื่อยดีขนาด แล้วแรงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห มื้อนี้ผมมีน้ำกระเทียมดองนะครับ <laughs> ตอนนี้ยอด Subscribe นะขอเว้าจักหน่อยเนาะ ก็ครบหนึ่งแสนห้าพันคนแล้วเอ้ยหนึ่งแสนห้าหมื่นคนเว้าผิด อืม เดี๋ยวจะฉลองเอาโล่เงินมาฉลองนำครับเดี๋ยวเป็นมื้อใดเดี๋ยวคอยติดตามชมเบิ่งเด้อเด้อ อืม นัวแฮง อืม น่าโอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมจะซิมให้เบิ่งพอประมาณนี้ครับคลิปนี้เน้นวิธีการเฮ็ดมากกว่านะครับเนาะท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอสไตล์นี้นะครับของช่อง NONPOR Channel นะครับมีคลิปหลายคลิปนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนำนะพี่น้องเนาะ อ่าเรามาแซ่บๆนัวๆกันจังซี่ครับนะผิดถือประการใดขอโทษขออภัยครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายครับ